โดนอะไรอ่ะ เอาใหม่เราทู
Rusty!
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness.
พื้นที่มัน เต็มไปด้วยคราบน้ำมัน ที่ดูเหมือนว่าความมืดแบบของเหลว
อ๋อมีน้ำมีน้ำ จะเข้าไปไงวะ พาต้องมีใบอนุญาตล่าสัตว์ก่อนเนอะ อะไร มาดิมานี่ ยิงแน่นอนไอ้นั่นหายแล้วมานี่มานี่ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเกือบพี่เกือบมีแล้วเปลี่ยนแบตทัน กระสุนหมด เปลี่ยนเร็วๆดิ มาแล้วมาแล้ว ชีพหาย
มีบางอย่าง
Something had torn a mammoth-sized hole in the wall.
ทำให้เกิดเป็นรูขนาดใหญ่ที่กำแพง
อะไรวะทำไมไปรู้งั้นน่ะ ออกไม่ได้โอเคต้องไปทางใช่ไหม
กรุณาอย่าให้อาหารสัตว์
เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ย
คนที่มีใบอนุญาตเท่านั้นที่จะตกปลาได้
มาดิเฮ้ยอะไรมานี่มาเล่นเอาดิโดนนะโดนนะโดนนะโดนเฮ้ยเดี๋ยว
ลัตตี้เหรอ
ไปกัน
ลัตตี้อย่าไม่ อย่าเข้าใกล้หมีและหมาป่าในระยะ100 หลา
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อย่าเข้าใกล้สัตว์ป่าอื่นๆในระยะ50 หลา สัตว์เลี้ยงต้องมีสายจูงตลอดเวลา อย่าให้สัตว์เลี้ยงของคุณเพ่นพ่าน
ไหนวะเอาเงียบไปแล้ว เฮ้ยยัง
การเคลื่อนย้ายหรือนำวัตถุทางธรรมชาติ และโบราณสถานวัตถุออกไป
โดน
เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
จริงหมด เร็ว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 ดิเร็วเร็วดิเร็ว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  ตายยากวะมึงถึกจังวะ ถึกจังวะโอ้แม่งเลยโคตรถึก เฮ้ยเสียงอะไร โอ้เพียบเลย โอ้ยปลาขวานเนี่ยปลาขวานเนี่ย หมด ใส่ลูกใส่ลูก จอ หมดยัง แบตหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปก่อนเปลี่ยนไปก่อน มองมาขอเน้นๆขอเน้นๆ แม่งเอ้ย ทำไมตื่นเต้นอยู่เรื่อยเลย อีกแล้วอีกแล้วอะไรวะ วิ่ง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  อ๋อเปิดได้โอเคโอ้ยชัดเติมเลือดก่อน โอ้ย แสงยาชโลมจิตใจ โอเค ไปต่อไปต่อโอ้ยแบตเหลือ3ก้อน โทรศัพท์มา
นั่น มาอะไรน่ะ ฉันเห็นมันที่หน้าต่างฉันเห็นอะไรบางอย่างน่ะ
Forget about it, Barry.
ลืมมันไปซะแบลลี่ก็แค่ฉันที่กำลังจะเป็นบ้าน่ะ
It's just me going crazy.
บ้าเอ้ย ให้ตายสิ นายไม่ได้บ้า ฉันแค่คิดว่านายบ้าแต่นายไม่ได้บ้านะ เอ้าระวังตัวด้วย
Stay in the cabin.
อยู่แต่ในกระท่อม นะ
Don't open the door for anyone.
อย่าเปิดประตูให้ใคร
I mean it.
ฉันจริงจังนะ
โอเคมึงอย่าเปิดมึงตายนะไม่เอานะ จดหมายละ เอ้ยต้นฉบับเฮ้ยของ ไม่ใช่เก็บไม่ได้ ไปไหนอะ ทางนี้เหรอโอเคลงไปทางนี้ ไปไปค่อยๆลงไป เงียบจัดเงียบจัด อย่ามาใจเอ๋นะมึง
Lover's Peak was at the far end of the nature trail.
นี่ไปไหนอะ เฮ้ย ไม่ใช่มันคนละทางเลยนี่หว่า ถ้ำเหรอ ไม่ใช่มันไม่ใช่ริเวอร์พีคพุกทุยไม่ใช่ริเวอร์พีคแล้วเนี่ย อ๋อทางเอาทางไปเหรอถูกแล้วอ้อมมาเฮ้ยอะไรอะไร ค้างคาว เฮ้ยมีปืนอ้าวเยี่ยมดีนะที่เข้ามา ขึ้นไปเก็บ ให้หมดทุกอย่าง ขึ้นแม็กเลย มี flare 2ลูกเยี่ยมใช้ไงอ่ะยิงยิงแล้วมันจะตายเหรอ หรือว่าไง ไปออกไม่มีอะไรละ ดีนะเข้ามาก่อนอ่ะ ไอ้ขี้อยู่เปล่า ฮัลโหล เอ้ยนั่นไงมาดีด้วย พี่ผมเข้าก่อนห้องน้ำผมมาก่อน เดี๋ยวลอง flare เดี๋ยว flare ยิง flare ยิง นี่ยังไง โอ้มันจ้าเหลือเกินนะครับผม บรรจุกระสุน เฮ้ยดีอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมึงมาจากไหนเนี่ย มึงมาจากไหนมึงมาจากไหนตกใจ นึกว่าตายไปแล้วมาเสริมเหรอหรือว่าไงหรือว่าวิ่งอ้อมไป หรือว่าพุ่งออกจากห้องน้ำ นี่อะไรเนี่ย อ้าวเก็บเอาโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณ เฮ้ยตายแน่วะต้องไม่ตายลงได้ลงได้ ลงได้ไม่ได้ดิตาย เดี๋ยวลื่นตะไคร่น้ำอีก <laughs> ลื่นตะไคร่น้ำ ไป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  ลูกซอง2 นัด เลเวลพีค พีคจริง ที่ไหนไปไหนอะ ออกนอกเส้นทางกันแล้ว <laughs> อลันเวก อะไรห้ามไม่ให้อาหารสัตว์ ไม่มีอะไรเลยเอ้ยทำไมสาวตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยเก็บต้นฉบับ โอเค แค่นี้เหรอ โอเคไป ออกไป สาวมันระทึกจังเลยอ่ะ ไอ้นี่รถที่เราเจอตอนที่สถานีนี่ว่ะ คันเดียวกันปะวะ ข้างบนมีแสงไฟด้วย หมอกหนาจัด กูพูกูพู <laughs> ล้อตีน ค่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมึงโผล่มาอย่างนี้ ได้ไงโอ้ยถึกด้วยถึกด้วย เอ้ยแบตหมดแบตหมด ได้ไงได้ไงได้ไงจ่อแม่งจ่อยิงจ่อยิงจ่อโคตรถึกเลยเดี๋ยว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 ถึกจัดเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยพี่ เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยปลาของไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วยิง ตายซะ บึ้มเลยครับปืนระเบิดนี่ว่าเป็นปืนระเบิด flare ก็คือปืนระเบิดนะฮะ แม่งโผล่มาโคตรน่ากลัวเลยแบบโผล่มาเป็นมืดดำๆอ่ะ ไป ไม่มีอะไรละไปตามจุดไปที่จุดเลยจุดเหลือง ตรงนี้เหรอ เฮ้ยไอ้อะไรมึง อย่า โอ้ยลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดเดี๋ยวสุนหมดสุนหมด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 สุนหมด หนีดิหนีดิอลันวิ่ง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 กระสุนหมดกระสุนหมด วิ่ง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 เฮ้ยแม่งใกล้เข้าใกล้โดดโดด แม่งจับไหล่ โอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนไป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  ใจมันตีมันตีมันตีมันอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามามึงมีปืนมีปืนกูไม่มีลูกมีปืนแต่ไม่มีลูกไปวิ่ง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 ถึงแสงไฟแล้วเย้ โอ้โหไฟดับดับได้ไงไฟดับมึงมาดับในตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มึงวิ่งเร็วจังวะ ไปแล้วเชี่ยไปแล้ว โอ้ยมีกระสุนน่ะกระสุนกูหมด อย่า อย่าเข้ามา ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป ทางไหนวะโอ้ยเพียบเลย โอ้ยโอ้ยกูตายแน่กูตายแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตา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 ย โดนลบโดนลบ ชิบหายแล้วโดนล้อมเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนวะผิดทางแล้ววิ่งมั่วละกูวิ่งมั่วละหลอนจัด โดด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  เฮ้ยติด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 โอ้ยเหี้ยตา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 ย ตาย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  กระสุนหมดอะ ระวังหมี เวละ เฮ้ยเสียงมีคนเดินตาม ไม่มีร้อนร้อนร้อน เฮ้ยอะไรอะไรข้างหน้าข้างหน้าเงาแวบๆ ใครวะ ตัวใหญ่อีกแล้ว สองตัวเลย ชีพหายแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่า ต้องไปทางนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไฟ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 เออ ตายไหม มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิกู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 มึงเข้ามาดิ เอาแฟนหมดแล้วแฟนหมดแล้วโทษทีพี่ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยแม่งดักหลังไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโดดหลบทัน ไม่ เก่งจริงเลยลุมเนี่ยอะ เฮ้ยแสงไฟ โอ้ย โอ้ยช่วยชโลมจิตใจดีจริงๆ ทางไหนอะทางนี้เหรอ เขาไม่ได้ อ๋อกระโดดข้ามได้ โอ้กูก็ไม่รู้ คิดว่าไอ้อ้อม ไปต่อนี่อะไรเนี่ย แผนที่ โอเคมีแสงก็ปลอดภัย ใช้ ลิฟต์เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายโดนทับตาย โอเคปีนขึ้นไป อ่ะกด ไป กระสุนหมดหมดเลย แม่งเอ้ยอะไรวะ เอ้ยอะไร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 เอ้ยเอ้ยอย่า อยู่ตรงกลางคันไม่ได้นะเอ้ยล่วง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  แย่แล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ยทรหดชิบหายเลย มาอีกแล้วเพียบเลย เอ้ย โอ้โหมีคนมาช่วย โหจุดพลุเลยครับ
เดี๋ยวเข้าเราต้องไปแล้ว
Come on, we gotta get moving. More of them coming.
พวกมันจะมาอีก
ใครอ่ะ
That flashlight's kid stuff.
ไฟฉายนั้นมันของเด็กเล่นนะ
The flares will keep the bastards away.
ใช้ฟูแฟร์ดีกว่า ไล่หัวได้เด็ดขาดกว่า
ว้าวให้ภูแฟร์มาด้วย
You can see them too?
คุณเห็นพวกมันด้วยเหรอ
Hell, of course I see them.
แน่นอน สิ
Come on, we gotta move.
ฉัน เห็นพวกมันเราต้องไปแล้ว
Why?
ทำไม
<laughs> Because that's the way the story goes.
<laughs> ก็ เรื่องเรามันเป็นแบบนี้ไงล่ะ
Yeah, but
ใช่แต่ว่าไปเร็ว
I lost my gun back there.
ผมทำปืนหาย
Oh, I've got a gun.
ฉันมีปืน
Just keep that light steady on.
แค่นายถือ ไฟฉายส่องพวกมันก็ พอแล้ว
It took a moment, but then
ไม่นานนัก ผมก็นึกขึ้นได้
I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice.
เขาอยู่บน เรือข้ามฟากตอนที่ผมมาที่นี่กับอลิส
He knew my name.
เขารู้ชื่อของ ผม
We were headed in the direction of Lover's Peak.
เรากำลังไป ที่ เลเวอร์พีค
There was no way this was a coincidence.
นี่ไม่ใช่เรื่อง บังเอิญ
He was the kidnapper.
เขาเป็นคนที่ลักพาตัวอลิส
Come on, Wake!
เร็วสิ
You better keep up.
เวกรีบหน่อย
ไปมาแล้ว ฟูแฟร์ใช้ไงอ่ะ
ฮึฮะ
เดี๋ยว
มาเลย
ใช้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว มันให้กดอะไรอ่ะ เดี๋ยว ใช้พูไม่ได้อ่ะ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย มันไกลไปแล้ว ยิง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  ยิงยิงยิงโอ้ย ยิงดิ โอ้ยมึงผลักกูทำไม กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วข้างหลังมึงอะยิงโอ้ยใครไปคว้าขวานวะยิงเกือบโดน ยิงมันยิงมัน ปูใช้ไงปูใช้ไง
กูถามใครวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยไกลไปแล้ว ตาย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 
วู้แม่นมาก มึงอย่ามามั่ว ยิงไม่โดนเลย
เอ้ย
มึงตายได้แล้วเฮ้ยไอพวกเงา กูเนี่ยจะตายก่อน เฮีย มึงยิงเลยมึงเนี่ยแบตกูหมดแล้วพูกูใช้ไม่ได้ เวยเลย
กดอะไรใช้พูวะเดี๋ยวดูปุ่มก่อน ตั้งค่าเกมการควบคุมคีย์บอร์ด เลือกยิงพูกด3ใช่เหรอวะใช้ ขว้าง middle mouse ปุ่มคลิกกลางเหรอปุ่มกลางคลิกปุ่มคลิกเหรอ อ๋อนี่ไง กดคลิกเมาส์หมดคลิกเมาส์กลาง โอ้ไอ้เหี้ยจบแล้ว
เลเวอร์พีคเนี่ยขึ้นไปทำอะไร
Lover's Peak, right up these stairs, Wake.
เนี่ย
Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off.
คุณใช้ผู้แฟร์จากกล่อง ฉุกเฉิน คอยต้าน พวกมันไว้ ตอนนี้ฉันเอาไม้นี่ออก เอาปืนมาให้ผม
Give me the gun.
<laughs> Yeah,
ไม่
no can do.
เอาหน้าคุณเวก
Are you kidding?
เราเล่นกันหรือไง
Give me the gun!
ส่งปืนมาสิ come on
No time for back talk.
ไม่มีเวลาแล้วคุณเวก
Hold them off, damn it.
ตันหัวไว้สิ
มาอีกแล้ว อุ้ยเยอะด้วย เปิดเร็วเปิดเร็ว
อดทนหน่อยคุณเวกไล่พวกมันไป
เดี๋ยว กดไม่ได้อะโอเคได้แล้วได้แล้ว เมาส์กลางกูมีปัญหาเฮ้ย
ส่องไฟไปที่พวกมันแล้วพวกมันจะถอยไปเอง
เร็วเร็วเร็ว โอเคโยนไป
อีกนิดนึงเกือบเสร็จแล้ว
อะไรยังเสร็จยัง
โอเคมันเปิดแล้วคุณเวกเดี๋ยวเข้ารีบไปเร็ว
โอเคไปไป แบตหมดชิบหายโอเคอยู่ในแสงละ เฮ้ยขึ้นมา
รู้สึกดีขึ้นหรือยังคุณเวก อบอุ่นและปลอดภัยใช่ไหมเอาปืนมา
ดีขึ้นนี่อะไรนะ เมาส์กูมีปัญหา
เตรียมตัวให้ดีนะพวกมันมาอีกแน่
ว่าทำไมมันกดไม่ได้วะ มันต้องกดแรงๆอ่ะ
ที่นี่แหละคุณเวก จุดสุดท้าย เก็บฟูแฟร์ไปเพิ่มอีก เตรียมตัวให้ดี แล้วเราจะสู้กับพวกมันให้หมด ให้หมดเลย เอาปืนมาให้ผมสิวะเฮ้ยพวกมันมาแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นคุณเวกทำตามแผนสิ
แผนอะไรวะ มาแล้วน่ะ โยนไป อ๋อมันถือได้นี่หว่า มันกดต้องกดค้างโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่
อยู่นิ่งๆสิเว้ย
ยิงมันยิงมัน
นี่สำหรับพวกแก
ออกไป
เฮ้ย
โอ้ยใครปาวะ เชี่ยมึงปาได้ไง ไม่เห็นคนเหรอ แบตหมดแบตหมด
ฮ่าวอยากจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ยิงมันยิงมัน ยิงดิยิงให้ตาย ยิงเออ เยี่ยม
เป็นไงล่ะฮะ อย่าไปท้ามันมันมาอีกแล้วน่ะเห็นไหม <laughs> พวกตัวประหลาดเลย
ปีนขึ้นแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เลิกสู้กับฉันได้แล้วไอ้พวกบ้าชอบมากใช่ไหมฮะ
นี่ยิงมันนี่ยิงมันนี่เนี่ยมันจะฆ่าโอ้ย มึงให้มันตีกูแล้วยิงเหรอ เนี่ยยิงมันนี่เนี่ยยิงมัน โอ้ย โอ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วโอ้ยเกือบตาย
ใช่นั่นแหละพวกมันกระจอกใช่ไหมคุณเวก กระจอกเหี้ยลูกจะตายเนี่ย แม่งเอ้ย
โอเค
ขออภัยนะคำหยาบใช้เปลืองมากเลย ใช่แล้วเข้ามาอีกสิเข้ามาอีกสิ บอกอย่าไปท้ามันอยู่นี่นี่
แบตหมด หลังเข้าหลังเข้าพี่ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวตายเลย
ไปท้ามันทำไมไอ้นี่นี่
อย่าปาขวานอย่าปาขวานอย่าปาขวานยิงมันยิงมันเนี่ยโอ้ยโอ้ย เกือบตาย ยิงมันยิงมัน นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยหัวใจเต้นตึกๆเลยตึกๆเลย โอ้ยมันเข้ามาแล้วไฟกูหมด เออ
เห็นไหมกระจอกมาก
เหนื่อย เหนื่อย
มาคุยกันหน่อยสิ
Let's cut the act now. Where's my wife?
เมียฉันอยู่ไหน
I knew you were going to say that.
ฉัน รู้ว่านายจะถามแบบนั้น
I read it all before.
ฉันอ่านมาหมดแล้ว
You're a hell of a writer.
นายเป็นนักเขียนที่ดี
Congratulations.
ยินดีด้วย
You're going to bring about something glorious and terrible once we get you some
นายจะ สร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยมและน่าสะพรึงกลัว หากเพียงเรามีบรรณาธิการที่ดี
proper editorial control.
What the hell are you talking about?
นี่กำลังพูดบ้าอะไรเนี่ยอลิสอยู่ไหน
Where's Alice?
I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad.
ฉันต้องการต้นฉบับทั้งหมด ไม่อย่างนั้น เธอโดนฆ่าแน่ แกต้องเจอ
You touch her.
เฮ้ยมึงไปต่อยเขาทำไมเชี่ยเอ้ยเวเลย มันพวกมันคนดีหรือคนไม่ดีวะไอคนเนี้ย มันต้องการต้นฉบับไปทำไมวะ
กูซีหลอกให้ได้ไหมเอาไปซีหลอกได้ไหม
ปืน ชิบหายวิ่งหนีแล้วอลันวิ่งไม่ใช่อลันเวก ถูกแล้ว